หน้าสดใสมากจริงเนาะดีกว่าแต่ก่อนเนาะสมัยก่อนฟอร์มาไลท์ที่ไรตาดำตลอดเลย วันนี้เชียงใหม่หนาวมาก อุ้ยฟอร์ดอยากไปน่านแล้วเดี๋ยวชวนแกดีกว่าเดี๋ยวชวนพี่แพรรี่ไปน่านดีกว่า เนาะ น้องฟอร์ดซื้อบ้านอยู่บุรีรัมย์เหรอคะเป็นบ้านเช่าครับเป็นบ้านเช่า เดือนละหมื่นพี่เขาลดให้เหลือหมื่นหนึ่งครับแต่ก่อนหมื่นสองหมื่นสาม ดีนะแล้วแบบปีใหม่พี่เขาแบบพี่เจ้าของบ้านอ่ะเขาก็ยังโอนตังมาให้พันหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะแบบเออแบบหวัดดีปีใหม่นะน้องฟอร์ดอะไรเงี้ยน่ารักมาก ผมใช้ปกติเลยครับผมใช้ธูปสามดอกอ่ะ ใช่ เดี๋ยวแกก็วีนข้ามขั้น <laughs> ไอเรื่องนี้มันปกติอยู่แล้วทุกคนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หน้าสดใสเพราะมีความสุขอันนี้ก็ถูกครับส่วนส่วนแบบส่วนมากๆเลย บ้านเขียวอัน เดียวเป็นเอฟเสื้อใช่ครับใช่ครับ เอฟ ซี จากนางรองนะคะขอบคุณครับ อ่าขออีกสามออเดอร์แล้วจะไปแล้วผู้ฝันจะได้ไปแพ็คของ ได้ไหมได้ไหมฟอร์ดเป็นห่วงพี่แพรรี่ฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่ฮะฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่คู่ไหมฟอร์ดเป็นห่วงแฟนกับแพรรี่คู่ไหม คืออะไรครับ อันนี้ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมฟอร์ดไม่เข้าใจ <laughs> อุ้ยมาอีกแล้วครับหนึ่งออเดอร์ โอ้ ขออีกสัก ถ้าได้อีกสัก สี่ออเดอร์เนาะ <laughs> คือจะนอนหลับฝันดีเนาะ คือถ้าได้อีกสิบออเดอร์นะ มันจะแบบ เฮ้ยมันจะดีมากเลยอีกสี่ออเดอร์สักสิบมาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย ทุกคนตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะครับกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับเอ้ยทำไมฝากขายของเก่งเก่งยังวะเนี่ย ขายอะไรทุเรียนทอดครับขายทุเรียนทอดกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยหน้าโปรไฟล์ เนี่ยออเดอร์เพิ่มซะงั้น <laughs> เผื่อมีคนใจดีไงครับคนที่ยังไม่เคยสั่งอันนี้เขาอาจจะมีโค้ดส่วนลดให้ ก็ลองดูครับ นี่ไงฟอร์ดไปช่วยมันเป็นผลดีครับฟอร์ดไปช่วยขายทุไอขาย กาแฟพี่แพรรี่มาใช่ไหมฟอร์ดก็จะขายทุเรียนดีด้วยนี่เห็นไหมล่ะ ใช้ความจริงใจพี่เขาจะได้ใจอ่อน จริงๆใจแกก็อ่อนแล้วแหละแต่แกแบบเหมือนกำลังแบบ ดูอยู่กำลังดูอยู่ว่าแบบเอ้ยไอหมอนี่มัน ยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ฟอร์ดน่ารักเอามามามาอีกสักสี่ออเดอร์แล้วอีกสักสี่เอ้ยมาแล้วครับ อีกสาม อีกสามอีกสามอีกสาม นี่แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Sunset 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 น่ารักมากอันนี้พี่ก้อยก็ให้มานะครับ จริงๆฟอร์ดเข้าวงการพอเข้าวงการตุ๊กตายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเข้าฮอกแกนั่นแหละไอ้อะไรนะ ลาบูบู ไปเห็นแกสั่งมาตอนแรกฟอร์ดไม่อะไรหรอกโอ้พอเห็นไปปุ๊บอุ้ยมันน่ารักมาก อย่าพี่พี่ราอย่าแบบนี้นะไม่เอา พอแล้วฟอร์ดเล่นเล่นเล่นเฉยๆห้ามพูดแบบนี้ <laughs> หน้าเหมือนพี่แพรรี่เลยค่ะจริงเหรอ แกกำลังทดสอบเพราะว่าทดสอบผ่านแน่นอนยังไงก็ผ่าน สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ ขาดอีกสามออเดอร์ <laughs> ขาดอีกสามออเดอร์ออเดอร์กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลย นี่ทุกคนจะมีอะไรให้ดู ครั้งแรกที่ฟอร์ดไปถ่ายบัตรใช่ไหม แล้วบัตรก็หาย สั่งโอนแล้วขอบคุณครับวันนี้อารมณ์ดียิ้มไม่หุบเลยค่ะ หน้าเหมือนคนจะมีแฟนเลยใช่ครับกำลังจะมีครับ ตลกมาก ครูฟอร์ดน่ารักแบบนี้สอบผ่านแน่ๆจริงยังไงฟอร์ดก็มั่นใจฟอร์ดอ่านหนังสือบ่อยมาก <laughs> ฟอร์ดทำการบ้านมาดีครับ รอบนี้ฟอร์ดต้องสอบให้ผ่าน ทุกคนกดให้หน่อยอีกสามเองเอ้าอีกสามเอ้าพอแล้วถ้าอีกได้อีกสามวันนี้ฟอร์ดสบายใจละ หน้าโปรไฟล์ครับกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยครับ สูงร้อยแปดสิบใช่ครับสูงร้อยแปดสิบสอบยากไหมฟอร์ดว่าไม่ยากนะครับมันอยู่ที่ตัวฟอร์ดว่าฟอร์ดจะอ่านหนังสือไหม เหลืออีกสามบ้านครับเหลืออีกสามบ้านวันนี้ จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ ขายกาแฟด้วยขายพี่ที่จะได้ใจอ่อน ได้มาซื้อเลยครับเอาทั้งกาแฟทั้งแอปบ้านเขียว บ้าน TikTok ด้วยครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ส่งให้เลยเดี๋ยวโอนให้จริงเหรอครับอุ้ย มาอีกแล้ว ขอบคุณครับนี่ขนาดไม่ได้ปักตะกร้าเนี่ย แม่แม่พี่พี่ยังช่วยผมกดเลย ขาดอีกสองครับ ขาดอีกสองขาดอีกสอง เฮ้ยสบายใจแล้ววันนี้ขาดอีกสองออเดอร์ สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ พี่การ์เด้นพี่การ์เด้นโฮสอุ้ยพี่พี่พี่มีที่พักเหรอครับ ผมขออนุญาตกดเข้าไปส่อง ที่บ้านที่เป็นที่พักใช่ไหมครับ Garden Host feel แบบคาเฟ่อะไรเงี้ยชื่อ หรือว่าเป็นชื่อพี่ครับ เอาไม่มีเหรอครับ House เอ้ย Garden House Garden House Garden House เออ เอฟพ่อค้าเหรอครับ เอฟพ่อค้าต้องไปถามเจ๊ก่อนว่าแกจะปล่อยไหม รออุดหนุนนะคะได้ครับขอบคุณครับอยากได้เสื้อค่ะได้ได้ครับอยากได้เสื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เลยครับ เอ้ยลืมตอบเสื้อเลย ขอบคุณครับ อุ้ยเหลืออีกหนึ่งออเดอร์ครับอีกออเดอร์เดียวอีกออเดอร์เดียวอีกออเดอร์เดียว วันนี้ลืมเออเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปตอบเสื้อก่อนฟอร์ดลืมไงว่าแบบพี่เขาส่งอันนี้มาให้แล้ว ส่งดับเสื้อมาให้แล้วเพราะว่าฟอร์ดกำลังสกรีนออกแล้วครับเพราะว่ากว่าจะกว่าจะมันกว่าจะลงตัวฟอร์ดต้องทำแบบผิดหลายอันมากอะเอาจริงผิดไปประมาณหลายตัวแล้ว ถ้าผมเอามาทำอีกรอบหนึ่งอะแต่ว่ารอบนี้ผมทำสีดำสีเดียวครับ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับ สั่งเสื้อได้ไหมคะได้ครับได้เลยสั่งเสื้อได้เลยครับเอาแอปบ้านเขียวแอปเดียวนะครับ บ้านเขียวแอปเดียว รอสั่งเสื้อรอบที่แล้วไม่ทันรอบนี้เลยครับพี่ผมทำปีละครั้ง ผมทำปีละครั้งแล้วผมทำมาเป็นแบบพรีเมียมเลยก็คือขายแค่เก้าสิบเก้าตัวครับหมดก็คือหมดแต่รอบที่แล้วขายเยอะกว่านี้นะ ขายเยอะกว่านี้แต่ว่า ผมรู้สึกว่าทำยังไม่เต็มที่กับมันเท่าไหร่รอบที่แล้วแต่ว่ารอบเนี้ยรู้สึกว่าได้อะไรที่มันผิดพลาดกลับมาแล้วเอามาแก้ไขโอเคครับพี่ขอบคุณครับครบแล้ว ครบแล้วครับขอบคุณมากครับ ออเดอร์ครบแล้วนะครับวันนี้ yes แต่สั่งอีกได้ครับ <laughs> แต่สั่งอีกได้ครับ เออก็เหมือนเหมือนรอบที่แล้วใช่ไหมเสื้อที่ฟอร์ดใส่อะสีขาวอะพี่พารี่อะ เหมือนทำไปแล้วแบบรู้สึกว่ามันยังมีข้อผิดพลาดอยู่อย่างเช่นปั๊มคออะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบ ยังเออยังได้ราคาที่แบบรู้สึกว่ามันแพงไปแล้วมันอุ้ยมันได้อีกออเดอร์แล้วขอบคุณครับ เสื้อที่ผมจะทำเนี่ยนะครับแล้วแบบรอบนี้ผมรู้สึกว่าเออทำออกมาให้มันแบบ เท่หน่อยแบบเหมาะสำหรับวัยรุ่นด้วยผู้ใหญ่ก็ใส่ได้เป็นแบบ feel ที่ทำออกมาจากตัวของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเท่เลย จริงแต่ฟอร์ดแต่ฟอร์ดไม่ได้แบบเอาไม่ได้เอา feel แบบฟอร์ดเยอะเกินครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ชอบฟอร์ดแต่ว่ารู้สึกว่าเสื้อมันสวยเขาก็อยากใส่อย่างเงี้ยผมก็อยากทำให้คนที่แบบทั้งชอบและไม่ชอบผมก็ใส่ได้อย่างเงี้ยเออเป็นแบบอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยครับ เท่ดี ผมมาทำแค่เก้าสิบเก้าตัวนะครับตอนนี้น่าจะติดจองไปสี่สิบแล้วครับ ว่าไง ไปไหน
ฉีดน้ำหอม ไปกินเลี้ยงโรงเรียน คนไหนได้บ้าง
ไอ้สเปรย์ที่ชื่อมา
นี่ยังไม่เห็นสเปรย์ที่ซื้อมาเลย
นู่นเอาไอ้นู่นไปฉีดดิ
ไม่ไม่
อันนั้นหอมกว่า
โอเค
เพราะว่ามันหอมอยู่นะ
ฮะ
ที่เนี่ยมันหอมอยู่นะ
อืม แพ็คทุเรียนเลย
ได้เพื่อน
นี่เหรอ
ใช่ นู่นนู่นอันนู้นให้
เดี๋ยวลูกน้อง
มึงได้มาจากไหนนี่
หืม
มึงได้มาจากไหน
ไอ้คนดังปล่อยของ
เออ มึงไปฉีดให้มันเป็นกระจุกกระจุกงั้น มันก็แบบเป็นรอยเดี๋ยวดูดิ วงกลมนั่นอะ
เรื่องมันงงอิสระเลยนะ
ฉีดห่างๆอย่างนี้ดิ
อ่าสิบบาทสิบบาท
ไปไหน สิบบาท สิบบาท
สิบบาทของแพงสิบบาท
มึงได้เสื้อมาจากไหน
หืมคนดัง
จริงเหรอ
อืมโละตุ
ป้าไปซื้อถุงปะ
เดี๋ยวไปส่งเพจก่อน
โอเค มานานยังยังครับทุกคนกดตะกร้าทุเรียนให้หน่อยเร็ว กดตะกร้าทุเรียนให้หน่อยเร็ว หน้าโปรไฟล์ครับ หน้าโปรไฟล์ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนี่ ลืมเลย
กินเลี้ยงก่อน เดี๋ยววันที่หนึ่งเลยฮะวะ
ลืมเลย พรุ่งนี้กูไม่อยู่เลย
ไปไหน
ทัศนศึกษา
อี
<laughs> ปิดด้วย ปิดด้วยรีบออกไป ไปไหนก็ไป เสื้ออ่ะพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเสื้อแล้ว ถึงไหนแล้วนี่ ลืมเลย เออ เราอยาก เราอยากจะทำเอ้ย ผมอยากจะทำให้มันแบบออกมาแล้วแบบ เออ คนที่ไม่ชอบเราก็ได้ ใส่ด้วยก็ได้ หรือว่าคนที่ชอบอะใส่ด้วยก็ได้ มันรู้สึกว่ามันเท่ดี ไปทัศนศึกษา <laughs> ไปทัศนศึกษา วันเดียวครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ไปแต่เช้าไงครับ <coughs> ขายกาแฟกินกับทุเรียนหน่อย เออ ลองครับ กินทุเรียนแล้วก็กินกาแฟตามอร่อยเลย อยากได้ต้องจองยังไงครับ เดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้แล้วกัน ผมปักหมุด แอปเขียวให้ดีกว่า เพราะว่า แต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้ตอบนะช่วงนี้ หมายถึงว่าแบบ บางทีผมก็ต้องตอบเองอ่ะพี่ ปัก กอน S A K นี่ครับ อันนี้เลย จองตรงนี้เลยครับพี่ ผมทำแค่เก้าสิบเก้าตัวนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่ห้าสิบครับ เหลือแค่ห้าสิบตัว เออ นั่นแหละ ใส่วันที่สิบสี่กุมภาก็ดีนะ แต่ว่ารอบนี้ผมทำสีดำนะครับ แม่แพรไปไหนอ่ะ ฟอร์ด แกอยู่จันทบุรีครับ ตัวเท่าไหร่ครับ แต่ผมขายแพงนิดหนึ่งนะพี่ ถ้า ถ้าแบบ ถ้า ถ้า ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ว่ารอบนี้ผมทำมาเพื่อที่ไม่ได้แบบเร่งขายครับ แต่ว่าอยากให้แบบ ผมเสื้อคุณภาพอ่ะพี่ ผมก็อยากให้มันแบบ เออ อยู่ไป ถ้าแบบ ถ้ามันออกมันก็ออกครับ มีขนาดไหมครับมีครับเดี๋ยวผมส่งไซส์ให้เดี๋ยวผมจะส่งให้ ผมขายหกหกเก้าครับเพราะว่าต้นทุนผมก็แบบห้าห้าร้อยเก้าแล้วมั้งเออ ห้าร้อยเก้าอ่ะพี่ทั้งแบบทั้งถุงด้วยติ๊กเกอร์ด้วยค่าเสื้อด้วยมันหมดเยอะ วัสดุใช่ครับรอบนี้ผมทำดีแล้วก็แบบข้างหลังอ่ะใหญ่เลยครับข้างหลังข้างหลังทำเป็นแบบลายดีเลยครับแต่ว่ามันมีความหมาย เอฟ ซี ดารา แฟนเราฟอร์ดกับแพรรี่สู้ๆเออ ผ้าอะไรคะ ผ้าเหรอครับผมจำชื่อผ้าไม่ได้ แต่ผ้าดีมากอุ้ยเมื่อวานผมก็เอามาอยู่นะอุ้ยยังไม่ให้ดูหรอก เออให้ดูก่อนก็ได้ อุ้ย เสื้ออยู่ไหนวะแทนแทน ไม่อยากทิ้งไลท์ อยากได้อ่ะเออเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนิดหนึ่งอย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะครับ แทนแทน โอ้ยเจอแล้วไม่มีอะไรหรอก เอาเสื้อให้ดูเฉย ให้ดูให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว spoil นิดหนึ่งแล้วกัน spoil นิดหนึ่ง สีสวยมากผ้าอย่างดีอ่ะเดี๋ยวให้ดูผ้าก่อน ผ้าเป็นแบบนี้นะครับทุกคน อุ้ยยังไม่ให้ดูหรอก อู้แต่ลายข้างหลังแบบเต็มอ่ะ ให้ดูแป๊บเดียวพอ นี่ของท่านนี่แค่นี้พอโคตรเท่ คุณเล่นเดี๋ยวให้ดูเลยครับนี่ แต่ว่าตอนนี้ผมผมสกรีนออกมาจะสกรีนออกมาสามตัวครับผมเอามาเลือกลายเสร็จปุ๊บมันแบบยังไม่พอใจอ่ะผมก็เลยต้องทำใหม่อ่ะพี่เข้าใจไหมเหมือนมันยังไม่ดีอ่ะมันยังดีไม่สุดอ่ะผมก็เลยต้องทำแบบเอออย่างน้อยก็ลงทุนไปเลย ให้มันแบบให้มันดีสุดๆก่อนแล้วค่อยออกมาให้มันดี แค่นี้พอ บอกเลยว่ามันเท่จริง เท่มาก ทั้งลายหน้าทั้งลายหลังครับคุ้มค่าสกิน คนขายน่ารักรูปอะไรคะไม่บอกครับ เป็นบอกก็ได้เป็นรูปหัวกะโหลกครับมันมีที่มาที่ไปครับ มันมีที่มาที่ไปที่ผมใส่หัวกะโหลกเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปพี่ น่ารัก ดมอีกแล้วจริงครับเป็นคนชอบดมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเป็นเสื้อแขนเท่านี้ครับเสื้อแขนเท่านี้ วันนี้หาอะไรแกงเจอีกอุ้ยหมดหมดแก้วแล้วครับไม่ไม่อยากแกงแกเยอะเดี๋ยวแกวีน ดมพี่แพรรี่ไหมดมครับตดยังเคยดม <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่ได้พูดไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแกกระโดดอีกเนี่ยยังไม่ดีเลยแกยังไม่ยอมใจอ่อนเลยเดี๋ยวก็วีนอีกแหละทีนี้ทำไงล่ะ เออฟอร์ดเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเด ฟอร์ดเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเด เออ ตดอัดผ้าห่มมาอย่างอย่างโอยอ่ะโอ้ พูดดีๆพูดดีๆจริงแต่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แกฟังแล้วแกหัวเราะใหญ่เลย ห้ามแกงใช่ต้องเลิกแกงครับช่วงนี้ กำลังทำคะแนนอยู่ พี่ดูหนูไม่ได้ทำงานเลยวันนี้อุ้ยพี่ไปทำงานก่อนก็ได้ครับ <laughs> ฟอร์ต้องเป็นผู้ใหญ่ไม่ติดเล่นเออ อีกแล้วไม่ติดเล่นอีกแล้ว พูดคอมเมนต์ให้ฟังหน่อย เธอจะได้ป้อง <laughs> กดตะกร้าหรือยังก่อนกดตะกร้าหรือยังก่อนให้พูดคอมเมนต์ให้ฟัง ครูฟอร์ดดูมีความสุขสดใสมาก อ่ะผมให้อีกสะอีกให้อีกห้านาทีอ่ะห้าถึงสิบนาทีครับ ห้าถึงสิบนาทีพอเดี๋ยวผมจะไปซื้อถุง แล้วก็ไปเอาสติกเกอร์ครับ ป่องแป้งฟังออกนะ พี่แพรรี่คุยกับหนุ่มๆหึงไหมคะ ถ้าถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็หึงสิแต่ถ้ายังไม่เป็นก็แบบทำอะไรไม่ได้ถูกไหมล่ะมีสิทธิ์อะไรหึง เอออย่าถามเยอะ ฟอไม่ค่อยชอบพูดอะไรแบบนี้ ดูกว่าฟอจะกล้าจีบแก โอ้ย ตายแล้ว อบมาก <laughs> อบคืออะไรอ่ะ ซื้อถุงอะไรเนี่ยอย่าไปคิดลึกอีก ถุงแพ็คของสิครับ ถุงแพ็คของสิพี่ไม่ใช่ถุงอะไรอย่าไปคิดแบบนั้น เรียนอยู่หรือใช่ครับฝึกสอนอยู่พี่ครับผมขออีกสองออเดอร์เร็วขออีกสองออเดอร์เร็วกดให้หน่อยกดให้หน่อย กดออเดอร์ให้หน่อยครับ อ่าเนี่ยมีคนเข้ามาเพิ่มแล้วครับกดออเดอร์ให้ผมอีกตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับอู้เสื้อสวยว่ะ เสื้อสวยมาก จริงเสื้อสวยมากจริง อู้อย่างสวยอะ แล้วแบบความหมายดีด้วยอะ เนี่ยข้างหลังภาษาอังกฤษผมเขียนแบบนี้ ให้ให้แบบให้ดูนิดนึง หรือว่าจะเราจะให้ลูกค้าดูเสื้อก่อนดีไหมหรือว่าเราเราจะไม่ให้ดู แล้วให้ลูกค้าแบบไปดูเองว่าแบบจะได้แบบเซอร์ไพรส์หน่อย จะได้ไม่ต้องเห็นเนาะ อืมก็ดีนะ เจ๊ไลฟ์อยู่ นี่สวยมากดูดิแค่คำเนี่ยก็สวยละ ไม่บอกยังไม่สปอยหรอก สองทับสอง ทำคะแนนเลย ผมได้อีกแค่ห้านาทีครับผมได้อีกแค่ห้านาที สีขาวไม่มีครับสีขาวไม่มี สีขาวผมไม่มีนะ รอบนี้ผมทำสีดำสีเดียวเลยครับสีเดียว เร็วๆ พี เค อย่าพึ่งเดี๋ยวผมจะมารอบเย็นอีกรอบนึง สั่งสั่งสองออเดอร์ก่อนครับผมจะไปซื้อถุงแล้ว ผมจะไปซื้อถุงแล้วครับขออีกสองออเดอร์ครับ สาธุเดี๋ยวสวดก่อนสวดมนต์ก่อนเผื่อจะมีออเดอร์เข้า เพ่ง เพ่ง หกเก้าศูนย์ครับหกเก้าศูนย์ตัวละครับ อ่ะกดตะกร้าทุเรียนสั่งทุเรียนแล้วเว้ยครูเมย์ได้เดี๋ยวฟอร์ดเข้าขึ้นมาไลฟ์ให้เย็นนี้อีกรอบหนึ่งก็ได้มา ของแม่สองถุงใหญ่นะลูกโอเคครับ
ถูกปะ
ปะ ทุกคนเดี๋ยวผมไปซื้อถุงก่อนนะ แทน เดี๋ยวผมไปซื้อถุงก่อนนะครับใส่ถุงด้วยเหรอเอา ก็ต้องใส่สิ เดี๋ยวไปซื้อถุงก่อนครับทุกคนเดี๋ยวนี่ถุงแพ็คของนี่แบบนี้ ถุงอะไรเอ่ยอย่าไปคิดลึกสิ ผมไปก่อนนะ ทุกคนขอบคุณ